ตื่นมาเออ
ทางกับปะเป๊ะเหรอถ้าแบบไม่มีคำด้วยถ้าเรากินข้าวคำนี้ของเกินของแบบ
ตอนแรกจะโชว์ห้อง makeup กับ walk-in closet ของฟลุ๊คแต่สรุปคือ
คือมันเลยเราอยู่ทางนี้
รู้แล้ว โอ้โห ห้องเชือดหรือเปล่า โอ้โห ห้องนอนของเราเธอ ขอ teaser ให้ดูห้องแต่งหน้านิดนึงก่อนมานี่มานี่มานี่ ว้าว สวยมากแบบไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะเป็นห้องอะไรอ่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำคลิปขายน้ำแข็งใสกัน ไม่ใช่ค่ะทุกคนเราเล่นจะบอกว่าตอนนี้ที่ออฟฟิศกลายเป็นร้านอาหารละ อาหารตามสั่งก็มี
เหลือหม้อก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว
เหลือหม้อก็แต่อย่างเดียวเพราะตอนนี้น้ำแข็งใสมาแล้ว
อ่าลองกดลองกด
เปิดเลยเหรอ
เออ เออ
นี่
นี่ เห็นไหมล่ะ
อยู่แล้วเรามันสายอาชีพ
เออ
คือจะบอกว่าวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป Home Office Tour อี พี สอง กันว่าจาก อี พี หนึ่งก็คือคลิปนี้ ใครยังไม่รู้ต้องไปดูนะคะว่าออฟฟิศเหล่านี้เป็นออฟฟิศเปล่ามากๆ ซึ่งตอนนี้เรามาอัปเดตกันกี่เดือนแล้ววะ สักสองเดือนแล้วยัง
เกือบสามเดือนแล้ว
หรอ ก็จะบอกว่าก็เกือบสามเดือนแล้วเราจะมาอัปเดตเป็น
เออ
อี พี สอง แล้วพูดไปแล้วว่า Home Office Tour เราเนี่ยจะมีทั้งหมดสาม อี พี ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะคะเรามาดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างต้องบอกว่าภูมิใจนำเสนอมากแม่จริงๆชั้นล่างไม่อยากจะโชว์อะไรมากหรอกเพราะว่ามันเป็นแบบห้องโถงปกติก็คือเวลาแขกซึ่งยังเหมือนเดิม แต่ที่มีไม่เหมือนเดิมคือ
ม่าน
ม่านเอ่ยม่านใจม่านนะคะจากร้านนี้เลยนะคะบอกเลยว่าฟุกได้ contact มาจากพี่นัทนะคะติดม่านสวยมากแล้วก็ราคาถูกมากนะคะใครอยากติดม่านทำม่านที่บ้านหรือที่ออฟฟิศหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยติดต่อไปที่ IG นี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะไปเราไปดูข้างบนกันจริงๆข้างล่างไม่อยากให้ดูเลยเยอะเพราะรกเอาจริงรกอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองที่ว่าใช้ทำงานจริงๆเลยว่าเป็นแบบว่าห้องออฟฟิศยังไงนะคะไปดูกันว่าฟลุ๊คแต่งห้อง makeup room ยังไงที่จำได้ไหมว่าจากห้องเปล่าๆอ่ะเดี๋ยวขึ้นคลิปที่บอกว่าห้องนี้เป็นห้องเปล่าๆแล้วแล้วในหัวฟลุ๊คพูดว่าเดี๋ยวฝั่งนี้จะเป็นห้องแต่งหน้าฝั่งนี้จะเป็นห้องแต่งตัวตอนนี้มันเป็นยังไงไปดูไปดูกัน ทุกคนคะนี่พูดอยู่ชั้นสองแล้วแต่ว่ามีมารผจญอีกแล้วค่ะตอนแรกจะโชว์ห้อง makeup กับ walk-in closet ของฟลุ๊คแต่สรุปคือ
คือมันเลยเราอยู่ทางนี้
รู้แล้วไอ้มันอยากให้โชว์ห้องนอนตัวเองก่อนเพราะว่าอัปเดตจากครั้งที่แล้วไม่รู้เป็นไงฟลุ๊คก็จำไม่ได้ว่าครั้งที่แล้วเป็นยังไงแต่ว่าก่อนอย่าอวดขอ teaser ให้ดูห้องแต่งหน้านิดนึงก่อนมานี่มานี่มานี่แวบๆว้าว หายใจไม่ทันเมื่อกี้เอาไปดูห้องมันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมา อ่ะเขาให้เขานำเสนอให้เขาขายหน่อยโอ้ ห้องเชือดหรือเปล่า ไม่เดี๋ยวก่อนห้องมันคืออะไรมันคือห้องเชือดหรือว่ามันคืออะไรมันดูแดงแจ๋อะไรไปหมดเลยแบบไฟไหม้เหมือนอะไรไปหมด
จริงๆอ่ะมันจะสวยกว่านี้ถ้ามันจะมีชื่อเราติดอยู่ตรงนั้น
แต่ก็ได้นี่คือห้องนอนมันที่เราฟุกไม่มีว่าออกแบบอะไรนี้มันคิดเองทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นชั้นเป็นไฟเป็นอะไรต่างๆแต่มีอย่างนึงที่ต่างจาก อี พี หนึ่งคืออันนี้ค่ะทุกคนอันนี้คืออะไรมาเนี่ยพูดดิเราไม่รู้เลยไม่เคยใช้กับเธอ
อ่ะมันพี่
มันคือโคมแค่ตีสกปรกไหม
อ๋อขอโทษขอโทษตีสกปรกแค่นี้เลยเหรออ่ะอันนี้คืออะไรโคมไฟอะไร
โคมไฟ เราไม่รู้มันก็เปิดไฟได้แล้วก็
แล้วก็
มันจะมีระบบแบบว่าอย่างเช่นแบบ
อ่ะอย่างเช่นยังไง
สมมติอันนี้เราเราแบบรู้สึกว่าง่วงนอนใช่ป่ะแล้วก็กดปุ่มนี้ปุ่ม sleep รอแป๊บหนึ่งอ่ะประมาณไม่เกินสิบนาทีหรอกมั้งหรือห้านาทีไม่รู้อ่ะมันจะดับไปเองก็คือเราดูซีรีส์แล้วก็เชื่อมลำโพงเนี่ยไม่เป็นลำโพง
อ๋อคืออันนี้เปิดลำโพงเชื่อมบลูทูธได้อ๋อ
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาวางตรงนี้ ชาร์จแบต
เฮ้ยชาร์จแบตได้ด้วยเวอร์ว่ะก็แล้วค่ะทุกคนใครอยากได้นะก็เดี๋ยวฟุกทิ้ง IG ไว้ให้นะคะพอดีเขาติดต่อมาที่ Home Office Tour อี พี หนึ่งนะฮะใครอยากได้ก็ไปหาซื้อดูไปลองไปตำดูนะฮะใช้ดีมากมันใช้ทุกวันตอนอาบน้ำค่ะทุกคนไม่แล้วจะอีกอย่างหนึ่งคืออันนี้ก่อนโคมไฟรูปฟุกกับมันที่แบบว่าเขาส่งมาให้จาก Home Office Tour อี พี หนึ่งนะฮะน่ารักมากเป็นรูปฟลุ๊คกับมันนะฮะและนี่คือห้องมันค่ะทุกคนแล้วก็มีสเก็ตบอร์ดซื้อมาแพงมากแต่ว่าเล่นแค่หนึ่งครั้งถ้วนนะคะอ่ะโอเคเราไปออกจากห้องนี้เถอะเพราะรู้สึกว่าเหมือนจะโดนเชือด
ส่วนอันนี้เป็นแบรนด์เกงที่เราทำนะครับ
อ่าจะวางขายเร็วๆนี้ไหมหรือว่าไงคือตอนนี้เราพับโปรเจกต์ไป
ตอนนี้เราไม่มี passion
ถ้าใครอยากให้ออกมาขายก็บอกได้นะคะแต่ไม่แพงแล้วนะครับพัน
นิดๆ
ในพันนิดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนออกมาจากห้องมันดีกว่าเพราะว่าอยากไปโชว์ห้อง makeup room แล้วนะ
ไม่นะเพราะตอนนี้จะเป็นทีวีตอนนี้จะเป็นโซฟา
อ่า อ่าเราดูกันที่
ทีสาม
อี พี สามค่ะว่าห้องมันจะเป็นยังไงนะคะห้องนอนมันกับฟลุ๊คค่ะ โอ้ ห้องนอนของเราเธอ เราไม่ได้เป็นคนคิดเองนะมันก็เป็นคนแต่งให้เพราะว่าฟุกแค่มีความคิดว่าเอออยากได้ประมาณนี้นะที่เหลือมันก็คิดให้หมดเลยจะบอกว่าห้องนี้ที่สำเร็จได้ก็เพราะมันนะคะจะบอกว่าสวยมากแบบไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะเป็นห้องอะไรอ่ะ มาค่ะทุกคนนี่คือห้อง Makeup and Walk-in Closet ของคุณนะคะ เชิญค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่เป็นมุม makeup นะคะก็จะมีความแบบสดใสมีทุกอย่างเป็นความขาวเป็นความแบบโอ้เตะอะไรวะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบบโต๊ะแต่งหน้าต่างๆนะคะเครื่องสำอางแล้วก็โต๊ะนี้นะคะฟุกสั่งทำไซส์พิเศษนะคะสองเมตรคูณสองเมตรอะใช่ป่าวะน่าใช่แต่ไม่ผิดก็ถ้าใครอยากได้โต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้นะคะฟุกขึ้นให้ราคาถูกมากนะหมื่นกว่าบาทเองก็บอกก่อนว่ามันก็แบบว่าตามราคานะทุกคนก็แบบก็คือใช้งานได้แหละก็ดีแต่ถ้าใครที่ชอบความแบบเนียบหน่อยที่แบบไม้ดีอะไรไปเลยก็ตามตามราคาที่แบบแพงขึ้นไฟนะคะยี่สิบดวง ต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะก็ใครอยากได้ก็เดี๋ยวฟลุ๊คขึ้น Facebook พี่เขาให้นะฟลุ๊คสั่งทาง Facebook ค่ะทุกคนแล้วก็มุมนี้ค่ะทุกคนมุมแบบว่านำเสนอใจนำเสนอเหมียวไฟนี้นะคะผีเสื้อคนถามเยอะมากเพราะเราก็ถ่ายคลิปอะไรไปเยอะแล้วล่ะอันนี้ไฟจาก SHEIN นะคะกระจกบานเล็กนี้จำไม่ได้สั่งจาก Shopee แต่ถ้าเจอที่ที่สั่งซื้อเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้นะคะอันนี้ก็น่าจะ Shopee ไฟนี้จาก SHEIN นะคะป้ายนี้จากเล็บด่วนนะคะป้ายเขาบิชอันนี้ก็จาก SHEIN เหมือนกันนะคะก็คือเป็นไฟแบบนี้แหละแบบไฟส่องแบบนี้แล้วก็นะคะโคมไฟอันนี้จากอีเกียส่วนหลอดไฟจาก SHEIN ค่ะทุกคนอันนี้เป็นหลอดไฟสีชมพูชั้นนี้นะคะชั้นสีขาวนี้สองอันนี้จากอีเกียนะคะน่าจะอันละ สี่พัน กับ สองพัน นะฟลุ๊คจำไม่ผิดแล้วก็ไฟที่ยิงขึ้นฟ้านะคะทุกคนนี่อันนี้ที่มีดวงจันทร์นี้จะแพงหน่อยประมาณพันหนึ่งค่ะทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นแบบเปิดเพลงได้ด้วยแล้วก็เป็นแบบท้องฟ้าแบบสวยๆนี่สั่งมาจาก Shopee ค่ะทุกคนม่านนี้จากอีเกียค่ะทุกคนที่ใส่สกินแคร์จาก Shopee นะคะถังขยะจาก Shopee นะคะ Shopee ไม่ได้เป็นพรีเซนเอ้ย Shopee ไม่ได้จ้างนะแต่ว่าใส่จาก Shopee จริงๆนะคะส่วนอันนี้ก็จาก SHEIN นะคะเป็นพรมขนไว้เปิดส่วนเก้าอี้ก็ Shopee ค่ะส่วนพรมข้างล่างก็ Shopee ค่ะนะคะเจ้าของแต่งบ้านตอนนี้ SHEIN นะคะเยอะมากๆแล้วก็ SHEIN มีของแต่งบ้านสวยเยอะมากจนฟลุ๊คตกใจเพราะเดี๋ยวนี้เขาแบบครอบคลุมถึงการแต่งบ้านทำครัวเอาง่ายๆ SHEIN มีครบเลยแล้วของมันมีความเป็นแบบแฟชั่นค่อนข้างสูงนะคะอ่ะก่อนจะจากไปจากห้อง makeup room เราให้หมดก่อนไฟดวงนี้จากตลาดเลียบด่วนนะคะไฟเนี่ยไอไฟเนี่ยจากเลียบด่วนนะคะค่ะทุกคนนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบบว่า makeup room ห้องแบบไม่ได้กว้างหรอกแต่จริงๆเราแบ่งเป็นสองฝั่งก็คือฝั่ง makeup กับฝั่ง closet นะฮะก็คืออ่ะลืมม่านอีกอันนึงอันนี้เป็นม่านจีบนะคะจากที่เดียวกับที่ติดข้างล่างให้นะคะจาก IG นี้เลยนะได้มาจากพี่นัทค่ะทุกคนพี่นัทในสัมมนีก็จะติดที่ออฟฟิศเหมือนกันก็ใครสนใจอยากติดม่านก็ติดต่อพี่เขาไปได้นะคะ เราจะไปที่ walk-in closet แต่ต้องบอกว่า walk-in closet ยังไม่เสร็จนะคะทุกคนค่ะทุกคนแล้วพอหันกลับหลังมาก็จะเป็นในมุมของ closet นะตอนนี้ฟลุ๊คสั่ง built-in ไปแล้วก็คือเป็นชั้นแบบอย่างนี้นะคะนี่เป็นชั้นแบบว่า street มากๆเป็น street แบบ streetwear เลยแบบว่าเป็นชั้นแบบเยอะๆมีวางส้นสูงมีวางแบบเสื้อผ้าอะไรก็คือตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะไว้ดู อี พี สามนะส่วนนี้ก็ผนังกลางนี่จะเป็นโซนเสื้อผ้าหมดเลยจะเป็นทั้งหมดประมาณสี่ชั้นซ้ายก็ขวานี่จะเป็นแบบว่าไว้วางพวกรองเท้าส้นสูงต่างๆบูทสูงหรือ sneaker หรือว่าอะไรจะเป็นแบบแล้วก็พวกเครื่องประดับ accessory ก็จะอยู่ฝั่งนี้เลยแล้วก็จะมีพวกวิกพวกอะไรต่างๆแต่คิดว่าก็จะอัดให้มันแน่นๆให้ดูรกๆไปเลยมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะส่วนนี้ก็เป็นกระจกนะคะจาก Fifty Shades of Nature นะคะใน IG นะคะส่งมาให้ฟลุ๊คนะคะสวยมากๆเลยแล้วก็เป็นกระจกไซส์ที่แบบทำตามตัวเราเลยเราแจ้งได้เลยว่าเราสูงเท่าไหร่นะเห็นเราทั้งตัวเลยนะแบบเวลาแต่งตัวคือสบายมากๆคือต้องบอกฟลุ๊คสั่ง built-in ไปก็จริงแต่ว่าคืออยู่ในขั้นตอนของการตกลงราคาแล้วก็ดูแบบอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้ตกลงนะคะแต่ว่าถ้าใครนะคะรู้จักคนทำ built-in หรือว่าสามารถออกแบบอะไรเงี้ยได้ที่เป็นแบบเป็นชั้นติดกำแพงเงี้ยก็สามารถติดต่อฟลุ๊คมาได้นะคะหรือว่า ลูกค้าคนไหนอยากเข้า Home Office Tour อี พี สาม ยินดีนะคะไม่ได้คิดตังค์เลยนะคะแค่ส่งของมาให้เราจัดแต่งห้องเนี้ยแล้วเดี๋ยวฟลุ๊คก็จะแนะนำได้ในคลิปนะคะ
อ้าวเหรอ
อ้าวไปไหนมาเนี่ยเนี่ย
ไปไหนมาเนี่ยพ่อเราสวยแล้วเนี่ย
เอ อเนี่ย แล้วโดนก็เนี่ยเป็นห้อง makeup room ที่แบบภูมิใจนำเสนอมากส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นห้องสตูนะฮะแต่ยังไม่ให้ดูเพราะว่ายังไม่เสร็จนะมีฉากมีไฟเซ็ตแล้วแต่ว่าขอทำอีกให้มันสวยกว่านี้เราจะจบในหมด อี พี สาม แน่นอนนะขอเวลาอีกสักเดือนหนึ่งนะฮะหวังว่าทุกคนจะชอบห้องนี้นะคะบอกเลยว่าห้องนี้ก็คือภูมิใจแบบว่านำเสนอมากๆนะเพราะว่าคิดไปทุกอย่างแล้วว่ามันต้องออกมาแบบสวยมากๆนะฮะดูสิ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะแบบแบบแบบไม่รู้จะให้ดูทำอะไรเนาะมีงูไหมเนี่ยวันเนี้ย
ว่า มีอยู่แล้วอเมซอน
เออใครที่ชอบห้อง makeup room แบบนี้นะคะแล้วก็อันไหนซื้อหน่อยนะฟลุ๊คพูดไม่เข้าใจก็สามารถเม้นถามได้เดี๋ยวฟลุ๊คมาตอบนะครับมันมีอะไรอยากเล่าสู่กันฟังไหม
ไม่มีเดี๋ยวมาดูตอนทีเดียวแบบโบบะไปเลย
อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปกินน้ำแข็งใส่กันเนาะค่ะทุกคนห้องน้ำก็ไม่ต้องเข้ามาลึกหรอกจริงก็ไม่ได้มีอะไรมากก็จะเห็นอยู่แล้วใน morning routine ในแบบคลิปฟลุ๊คอาบน้ำเบื้องหลังก็จะมีอยู่แล้วฟลุ๊คก็ไม่ได้ปิดอะไรห้องน้ำก็ไม่ได้ให้ดูอะไรก็นั่นแหละก็อันนี้ก็จาก SHEIN นะไอ้ใบไม้เนี่ยก็จาก SHEIN ค่ะทุกคนน่ารักมากมาตกแต่งตอนแรกงูก็จะไม่มีในนี้น่าจะมีงูแล้วก็แหละก็ห้องน้ำไม่มีอะไรหรอกเป็น feel feel แบบว่าห้องน้ำธรรมดาธรรมใจเราแบบไม่ได้แบบอะไรก็ห้องน้ำไม่หรอกก็แค่ห้องน้ำปกติอะนะ อะไรอย่างงี้ค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิป Home Office Tour อี พี สอง นะฮะก็มีอะไรอยากจะดูหรืออยากให้ฟลุ๊คแนะนำไหนก็เม้นถามกันได้นะคะเดี๋ยวเจอกันใน Home Office Tour อี พี สาม ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ใครชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะนะนะกระดิ่งกริ่งกริ่งเอาใหม่พูดไม่ชัดใครชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องนี้ด้วยกด subscribe ช่องนี้มาถึงมากที่สุดอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งมาใจนะคุณด้วยนะคะสำหรับนี้ Home Office Tour อี พี สอง ลาตัวลาตัวว่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะบาย เฮ้ยหล่อนทำอะไรอ่ะ
เขาเสียเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่หล่อนทำอะไรแนะนำม่านหน่อยมันติดจะทำให้บ้านดูแพงเลยเนาะ
แห้งเลย
ม่านสวยหรือเปล่าหล่อนยังไม่พูดเลย
สวยสิเพราะว่ามีซับในด้วยไม่มี
ไม่มีอันนี้ <laughs> ตำรวจบอกว่าเคอร์ฟิวแล้วนะ
เคอร์ฟิวเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ห้ามไปไหนนะ
ที่ประเทศไทยเราเคอร์ฟิวเรื่องอะไรอ่ะ
ตื่นมึงเอ้ย
มีแล้วบอกไม่ได้
เฮียครับคลิปนี้มีเฮียด้วยนะครับผมไอเฮียครับนางกับปะเป๊ะเหรอถ้าเราไม่มีข่าวด้วยถ้าเรากินข้าวทำไมต้องเจอของแบบบ้านเนี้ยรู้ไหมครับ